ครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้จะพามาดู ถั่วครับผม ถั่ว ถั่ว ถั่วปีครับผม ผมปลูกไว้ สำหรับ คุมหน้าดินครับผม นี่ครับ ดูนั้นข้าวมะลิ เริ่มเหลืองแล้ว นี่คือถั่วครับ ดูครับ ผลพลอยได้ จากการแค่ปลูกถั่วอย่างเดียวครับ สวนของเราก็จะมีหน่อไม้ ตรงนี้จะเป็นบ่อปลา นี่ครับ ดูครับ ดก โอ้โห ตรงนั้นก็เก็บกินไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับผม ของเราจะเป็นถั่วปีครับนี่ อันนี้คือเพี้ยกินครับ ปล่อยกินไว้ครับ อันไหนมันกินก็ อันไหนเหลือจากเพี้ยเราก็กิน ได้ปลูกหวังเพื่อจะเอาถั่วครับ ปลูกเพื่อ ให้มันคุมดิน คุมหน้าดินเป็นปุ๋ย แต่ที่สุดผลพลอยได้ ก็เกินคาด นะครับ ดก ถ้าใครสนใจก็ปลูกได้เลยครับ หาพันธุ์มาปลูกถั่วแดงครับผม พอเรากินไม่ทันเดี๋ยวมัน แก่บวม แก่แล้วเราก็เก็บเอาเม็ด ทำอย่างอื่นได้ครับผม ไม่เสียประโยชน์เปล่า ครับ ผมปลูกไว้ตั้งแต่ก่อนขุดสระแล้ว ประมาณเดือนพฤษภา เพิ่งจะออก ฝักให้เห็นเดือนเนี้ย น่าจะได้สักอาทิตย์นึงที่เก็บ นะครับ